สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องภัทรสร สตอรี่ fc.Tp นะคะ วันนี้ไม่ได้ขึ้นไลฟ์สดนะคะ ก็เลยมาทำคลิปพูดคุยทักทาย ไม่ได้พูดอะไรมากมายนะคะ เพียงแต่ให้เพื่อนๆได้มาเห็นวันนี้ ทุ่งนาวันนี้โล่งโล่งเพราะว่าเขาหว่านกล้ากันหมดแล้วนะคะ หว่านข้าวกันหมดแล้ว ไม่มีหญ้านะคะ ไม่มีหญ้ามันก่อนที่ตอนที่เขาไถเขาพรวนดินก็ยังมีหญ้าเต็มไปหมดนะคะ วันนี้ไม่มีแล้วนะคะ เขาทำกันจนเกือบจะเสร็จ ถือว่าเสร็จแล้วนะคะ เหลืออีกนิดๆหน่อยๆที่เขายังไม่ได้หว่านกันนะคะ ก็เอาให้เพื่อนๆได้มาชมเฉยๆนะคะ ภัทรสรสตอรี่เป็น FCTP นะคะ FCTP สายสีเขียว วันนี้เราก็จะเมื่อวานเราไปดูลงไลฟ์สดเนาะลงไลฟ์สดสมทบเงินซื้อเทียนพรรษาถวายที่วัดนะคะ แถวๆนั้น ก็โหแค่2 ชั่วโมงอะได้เงินเป็นเท่าไหร่แสนกว่า133,000กว่าๆนี่แหละนะคะ ช่วงนั้นแต่ตอนนี้ไม่รู้ได้เท่าไหร่แล้วนะคะ ใครที่สนใจอยากจะทำบุญกับลุงช่างป้าสวนผัก ก็เชิญได้นะคะ เชิญได้เดี๋ยวตอนเย็นนี้ลุงช่างก็คงจะไลฟ์สดอีก เดี๋ยวเราก็ค่อยสมทบทุนกันตรงนั้นก็ได้นะคะ ฝากเข้าไปเป็นกำลังใจลุงช่างด้วย เพราะว่าการทำบุญพวกเราไม่เกี่ยงอยู่แล้ว FCTP ทุกท่านนะคะ เมื่อวานก็อยู่กับลุงช่างจนจบแหละ แต่ไม่ได้ทักใครไม่มีเวลา มือก็ทำงานไปด้วย <laughs> เพราะว่า งานเราก็มีเนาะแต่ก็ให้กำลังใจลุงช่างและฟังอยู่นะคะ ฟังหลายๆท่านอะหลายๆท่านที่ให้กำลังใจหลายๆท่านที่ร่วมทำบุญตรงนั้นนะเราก็ดีใจนะ ดีใจมากที่ถือว่าพวกเราทุกคนที่มาอยู่ตรงนี้ก็ถือว่ามากันถูกทางแล้วล่ะ มาในสายบุญลุงช่างป้าสวนผักนะคะ ก็ยินดีและดีใจมากๆนะคะ ที่เราให้กำลังใจคนที่มีใจรักในผลบุญนะบุญก็พาพวกเราเขาเรียกว่าอะไร พาพวกเราทำบุญ พาพวกเราได้ทำกิจกรรมทั้งหลายอย่าง ก็ฝากทุกท่านด้วยนะคะ ฝากทุกท่านเข้าไปให้กำลังใจลุงช่าง ฝากช่องด้วยนะคะ ช่องลุงช่างป้าสวนผักเนี่ย ช่องมนโอมชาแนลป้าแตนชาแนลนะคะ แล้วก็ผลิตภัณฑ์สินค้าต่างๆ ของบริษัทมนโอมโฮมทรัพย์นะคะ แล้วก็เข้าไปดู แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็ต้อง เดี๋ยวนี้เราถือว่าเรา เริ่มคัดสรรเริ่มคัดคนที่จะอยู่กับลุงช่าง ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับคนที่อยู่ลานองค์ปู่ด้วยนะคะหลายๆท่านที่อยู่ตรงนั้นสวที่อยู่ตรงนั้นเขาก็อยู่กับลุงช่างช่วยงานลุงช่างโดยที่เขาไม่เกี่ยงเขาไม่เคยสนใจว่าดราม่าจะเกิดขึ้นอะไรยังไงเขาก็อยู่กับลุงช่างเนาะเราก็ให้กำลังใจเขาส่วนนั้นก็แล้วกัน สิ่งดีๆเราก็ช่วยกันทำ สิ่งที่ไม่ดีเราก็มองผ่านเพราะสิ่งที่ไม่ดี ก็เป็นเพียงที่ลุงเขาแค่พูดไม่เพราะแค่นั้นเอง อย่างอื่นเขาก็ดีหมด เขาพูดไม่เพราะคนพูดไม่เพราะเยอะแยะมากมายเราก็อย่าไปถือสาการพูดคำพูดของคนเราต้องดูที่การกระทำมากกว่านะคะการกระทำนี่เป็นสิ่งสำคัญ การกระทำย่อมอยู่เหนือกว่าอย่างอื่นทั้งหมดเพราะว่าการกระทำนี้สามารถ ทำร้ายใครก็ได้ ฆ่าใครก็ได้ทำให้คนตายก็ได้ แต่คำพูดเนี่ยทำให้ใครตายไม่ได้หรอก แค่พูดแค่นั้นเองเขาไม่ได้พูดทำร้ายใครเพียงแต่เสียงเขาไม่เพราะไม่หวานนะคะ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับลุงช่างป้าสวนผัก วันนี้ไม่ได้มีอะไรนะแค่มา ชมคลิปแล้วพูดคุยเฉยๆทักทายเพื่อนๆเข้ามาให้กำลังใจภัทรสร สตอรี่ด้วยนะคะไม่ทักทายนานหรอกนะคะแป๊บๆก็จะลงแล้ว <laughs> เพราะว่า วันนี้ เราไม่ได้ไลฟ์สด ไม่มีเวลาช่วงเช้ามาก็กว่าจะเสร็จภารกิจก็ช่วงนี้ก็10 โมงละก็เลยไม่ขึ้นไลฟ์สดทีแรกว่าจะไลฟ์สดอยู่แต่ไม่ดีกว่าเพราะว่ามันสายมันจะไป หลายๆคนที่เขาเคยขึ้นเวลานี้เขาก็จะขึ้นแล้วเราก็ต้องถ้าจะขึ้นไลฟ์สดก็ไม่เกิน 9:30 ของครูพัฒน์นะคะ แต่ตอนนี้มันสายเกินไปแล้วก็เลยไม่ขึ้นดีกว่าทำคลิปให้เพื่อนๆได้มาเห็นมาชม มาเป็นกำลังใจแค่นั้นเองเนาะก็ขอบคุณทุกท่านนะคะขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณเพื่อนๆที่ให้การติดตาม แล้วก็เข้ามาให้กำลังใจมาชมคลิปย้อนหลังนะคะไม่มีอะไร ก็ขอบคุณนะคะสำหรับคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะคะสวัสดีค่ะ